สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะแนะนำเทคนิคในการติดตั้งแอปพลิเคชัน Google Meet ใน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด นะครับสำหรับคนที่ใช้งาน Google Meet เนี่ยทุกทีเราต้องเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ใช่ไหมครับ แต่เราสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันมาเป็น shortcut บนหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับคนที่ใช้งาน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด นะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการติดตั้งตรงนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการติดตั้งแอป Google Meet นะครับใน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด นะครับก่อนอื่นต้องบอกว่ามันใช้งานผ่านตัว Chrome นะก็คือหมายความว่าเริ่มต้นแอปตั้งต้นคือต้องเป็น Chrome นะครับเราต้องมี Chrome ขึ้นมาก่อน ทุกทีเราใช้ Chrome ใช่ไหมครับเราก็กดไปที่ Google Meet นะครับเราก็จะเจอหน้านี้ถูกไหมนะครับแต่สิ่งที่เราจะเพิ่มเติมขึ้นมาเราจะสังเกตเห็นว่าด้านบนเนี่ยจะมีเหมือนกับตัว shortcut ที่เคยแนะนำจาก YouTube มาใช่ไหมครับก็คือเป็นการติดตั้งแอปนะครับให้กดตรงนี้ติ๊กเข้าไปครับติดตั้งแอปไหมนะครับเราต้องการติดตั้งแอปให้กดติดตั้งครับเมื่อเรากดติดตั้งปุ๊บจะได้หน้านี้ขึ้นมาเลยนี่ฮะนะครับนี่จะเป็น shortcut ขึ้นมาเลยนะครับนี่เลยนะครับเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่ก็ปิดให้ดูก่อนพอเป็น shortcut แบบนี้เรากดเข้าไปครับก็จะได้เป็น Google Meet ขึ้นมาเลยเห็นไหมนะครับไม่ต้องเสียเวลาผ่านเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์แล้วนะครับข้อดีก็คือมันจะสะดวกรวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิมมันจะไม่ยุ่งกับ Chrome แล้วนะครับมันก็หมายความว่าแยกจาก Chrome ออกมาทำให้เป็น Google Meet เลยนี่คือข้อดีเลยจะเร็วขึ้นนะครับเวลาเราเรียกใช้งานนะครับข้อแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของหน้าจอนะครับจะเต็มเลยเห็นไหมถ้าเปรียบเทียบกับตัวผ่านเว็บไซต์ก็จะมีในเรื่องของอะไรที่เป็นหัวข้อ ยู อาร์ แอล ถูกไหมฮะอันนี้จะแตกต่างกันนะครับต่อมานะครับการใช้งานกดการตั้งค่านะครับเราก็สามารถกดการตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับให้อนุญาตในการใช้งานในเรื่องของไมโครโฟนวิดีโอนะครับกล้องนะครับเหมือนกันเลยนะครับการใช้งานเช็คเช่นเดียวกันกับที่ใช้บนเว็บเบราว์เซอร์นะครับอีกอันหนึ่งที่หลายคนต้องใช้ก็คือกดตัวนี้ส่วนขยายนะครับส่วนขยายตัวนี้ก็คือตัว Video Mirror นะครับก็คือการกลับกล้องนะครับแล้วก็สามารถเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้ได้ด้วยนะครับอีกอันนึงส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของตัว Account เราสามารถเปลี่ยน Account ได้กดตรงนี้เราก็สามารถแก้ Account ที่เราใช้งานได้อยู่นะครับเพียงเท่านี้เองนะครับไม่ใช้งานก็กดปิดนะครับเรียกใช้งานกดแค่ดับเบิลคลิกเข้าไปก็เปิดมาแล้วนะครับนี่คือขั้นตอนในการติดตั้งการใช้งานแอปพลิเคชัน Google Meet ใน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด นะครับแต่ในกรณีที่เราต้องการถอนการติดตั้งล่ะทำได้ไหมทำได้เหมือนกันครับกดไปที่จุดสามจุดนะครับแล้วก็เลือกถอนการติดตั้งครับนี่เลยนะครับอีกอันหนึงก็คือการซูมขยายเห็นไหมครับเราสามารถขยายถ้าเกิดมันหน้าจอมันเล็กไปเราสามารถขยายได้อยู่ที่เครื่องมือนี้พิมพ์ได้นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับอยู่ตรงจุดสามจุดนี้นะครับแต่ให้ดูว่าถ้าถอนการติดตั้งกดตรงนี้นะนี่แหละครับในส่วนของการติดตั้งแอปพลิเคชัน Google Meet ใน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ที่ถ้าเกิดใครใช้งาน Google Meet อยู่นะครับควรนำไปใช้งานครับช่วยให้สะดวกในการใช้งานและแถมที่สำคัญก็คือใช้งานได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมด้วยและนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับในการใช้งาน Google Meet ที่มาฝากกันในวันนี้นะครับสามารถติดตั้งใช้งานแอปพลิเคชัน Google Meet ใน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ง่ายๆแบบนี้เลยครับถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ก๊อฟด้วยนะครับแล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับอยากสนับสนุนเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ